ตอนนี้ช่างชาติกำลัง test ก๊อกเนาะ <coughs> บอกว่าบางคนบอกก๊อกเสียทำไงต้องไปซื้อก๊อกนะช่างชาติมีวิธีไม่ต้องไปซื้อหรอกทำตามวิธีช่างชาติอ่ะเดี๋ยวนั่งลงก่อนนะช่างชาติจะให้น้องเขา <coughs> จัดการอะไรบางอย่างนะเอาน้ำมันใส่ยัง ใส่แล้วเนาะเอ่อระบบการทำงานนะระบบการทำงานช่างชาติจะบ่อยเนอะ ตัวเนี้ยเป็นสายลมนะที่เขาเรียกว่าสายดูดสายดูดก็คือสายอากาศอ่ะเขาเรียกภาษาอะไรก็สายอากาศแล้วแต่ช่างชาติเสียสายลม มันจะอยู่ในโซนิกอ่ะมีสองข้างนะเนี่ยตรงเนี้ย ตัวนี้เป็นตัวดูดในชาติอุดมันนะตัวนี้เป็นเอ่อตัวเผาไหม้ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นตัวดูดนะเพื่ออะไรละไหมเพื่อเขาจะดูดดูดดูดตัวเนี้ยเวลาเครื่องติดปั๊บเขาจะดูดปุ๊บพอดูดปุ๊บน้ำมันออกปูดยาวถึงนี่นะ ยาวขนาดไหน ขนาดนี้มั้งหรือมากกว่านี้ก็ไม่รู้นะยาวความยาวของมันนะไม่รู้ความยาวของน้ำมันนะ ความยาวคืออะไร เนี่ยขนาดนี้คืออะไรยาวน้ำมันออกมา อ้าวก็น้ำมันออกยาวเนี่ยมันต้องพุ่งไงเวลาเครื่องติดมันต้องพุ่งออกมาเงี้ยโอ้โหเขายาวไงก็เขายาวนะ หลังจากนั้นก๊อกมีปัญหานี่แหละคือก๊อกมีปัญหาก๊อกมีปัญหาคือทำไง ดูดรู้มันดูดอยู่ก็คนก็ชอบดูดก็ดูดไม่ใช่คนรถ <laughs> นะเอาพูดเพี้ยนไปคนจับนะชอบดูดฮะใช่ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่นอกเรื่องแล้วมาก็คือมันเวลาดูดรถมันดูดปื๊ดมันจะออกปูดประมาณนี้ แล้วทีนี้ วันดีคืนดีเขาไม่ดูดแล้ว เจ้าของขี่ไปบอก <laughs> มันดับเลยปีมันดับ แล้วตอนนี้เป็นไงช่างชาติมาเช็คแล้ว อย่างที่ดูคลิปไปเมื่อกี้นะน้ำมันออกทางนี้ออกทางนี้นะเนี่ย ช่างชาติต่อให้ดูก่อนนะ เออต่อให้ดูเนี่ยเออ สมมุติว่าต่อแล้วกันยังไม่ต่อแล้วอึบแล้วยังไม่ต่อเลย <laughs> ต่อยังไม่เข้าแล้วสมมุติแล้วกันอ่ะ พอใส่น้ำมันไปมันออกนี่เลย เฮ้ยมันออกไปเนี่ยไม่ได้แม่เขาห้ามออกตรงนี้เขาไม่ให้ออกเขาออกทางนี้เขาให้ออกทางนี้นะ แล้วช่างชาติบอกเฮ้ยมันออกสองทางไม่ได้ช่างชาติไม่วิธี ช่างชาติขออุดตัวนี้นะอุดด้วยอะไรจะเอามืออุดไม่ได้ขับไปใครจะไปมืออุดต้องคนที่ไหน เจ้าของขับคงไม่มืออุดหรอกนะ วิธีของชาติคือเอาสายเสียบปั๊บ แล้วเอาลูกปืนยัดเลยปึ๊บ นะเอาลูกปืนเอาลูกลูกปืนอะไรลูกปืนจักรยานเขาถามลูกปืนอะไรลูกปืนอะไรก็ไม่รู้นะ ยัดเข้าไปปุ๊บอุดเลยอุดไปให้เขาหยุดทำงานซะอย่าให้ออกมานะบอก ผมว่าไม่ต้องทำงานแล้วหยุดทำงานเหนื่อยไปบอกนี้หยุดเลยหยุดเลย นะโอเคจบประเด็นหยุดแล้วหยุดทำงานตัวนี้เขาหยุดนะเขาไม่ไหลนะ อืม หลังจากตัวนี้ไม่ไหลมาดูตัวนี้ ตัวนี้ว่า <coughs> เฮ้ยถ้าตัวนี้ไม่ดูดตัวนี้ทำไงถ้าตัวนี้ไม่ไหลเครื่องไม่ติด เราจะทำให้มันไหลตอนนี้น้ำมันหมดแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาเติมอืมภาคนานน้ำมันหมดอืม เอฟ ซี เพื่อนบ้านนะ สปกนะสปกอะไรไม่รู้ช่างชาติก็บอกบอกให้ทำคลิปไอ้แท็กเตอร์อะไรแท็กเตอร์ไหนมีเยอะแยะแต่เขาไม่ให้ช่างชาติซ่อมหรอกเพราะกลัวช่างชาติซ่อมไม่ได้อ่ะมาดูกันดีกว่า หลังจากจะให้ตัวนี้ไหลสมมติตัวนี้อุดแล้วสมมติแล้วอุดแล้วนะอุดปั๊บอ่ะจิ้ม จิ้มไม่เข้าแล้วเห็นรูไม่เจอฮะไหลแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ทำไมไหลนิดเดียวเอง
น้ำมันน้อยอะ
มันจะพอติดเชื้อไหมอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เอาใส่ใหม่เอาเดี๋ยวหัวเราะเจ้าของรถหัวเราะจะหมดน้ำมันน้อยมันก็น้อยมีอยู่ถ้วยเดียวอะไรนะไม่ใช่ขนมครกเลยหยอดแล้วสุกเลยเออเอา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 ไม่เอาไม่เอาไม่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้อ่ะจิ้ม พวด <laughs> ไหล โอเค เดี๋ยวทางชาติจะสรุปเนอะ เอ่อเจ้าข้าเอ้ยไม่ใช่เจ้าข้าหรอกไม่ไม่ใช่ว่ามันแก้ไม่ใช่ นะอุดนี่นะ อุดก่อนแล้วให้น้ำมันออกทางเดียวก็เหมือนก๊อกแบบก๊อกเป็นนะไม่ใช่ก๊อกตายนะไม่ใช่ก๊อกตุยจะพูดผิด เอฟ ซี ว่าก๊อกตุยไม่ใช่อะไรแล้วก็ตอนนี้ เอ ไอ จับชาติหมดแล้วออกตุยออกตายอะไรไม่รู้ ไม่ให้ก๊อกมันหยุดนิ่ง ให้เขาเปิดตลอดนะ น้ำมันลงจากถังเข้านี่ แล้วนี่โดยที่ไม่ผ่านระบบดูด แต่ถ้าลงนี่เข้าระบบดูดเขาก็ลงระบบดูดเข้าเครื่องช่างชาติขอปิดระบบดูดด้วยการอุดให้เข้ามาทางเดียวคือทางนี้ มาเดี๋ยวช่างชาติจะทำให้ดูมาติดตาม ตอนนี้ช่างชาติทำการทำที่ช่างชาติบอกเนาะเจาะเจาะก๊อกเลยนะเจาะก๊อกแล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วน้ำมันจะลงตลอดนะช่างชาติบอกนะตัวดูดก็ปิดนะอย่างเนี้ยถ้าใครเล่นโซนิกนะบอกนะเล่นรุ่นไหนก็ได้ที่เป็นระบบก๊อก automatic นะ automatic คืออัตโนมัตินะ ช่างชาติก็ไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าความรู้ของชาติคงไม่ถึงว่าจะสอนใครแต่ถ้าใครไม่รู้อะไรก็บอกมาเดี๋ยวชาติจะบอกนะ ก็เราไม่อวดตัวเองว่าเก่งแต่ว่าชาติรู้หลายระบบนะ อ่าหลังจากเจาะแล้วช่างชาติต้องการเปิดให้เป็นระบบตรง เพราะว่าระบบตัวนี้ก็คือว่าถ้าเปลี่ยนก๊อกราคาจะสูงช่างชาติบอกเจ้าของยอมรับได้ไหม ถ้าบอกต่อตรงแล้วว่าถ้ามีสักวันหนึ่งท่วม แต่ถ้าไม่ท่วมก็จบแต่รุ่นนี้ไม่ท่วมเพราะรุ่นนี้เป็นระบบ เค อาร์ เค อาร์ คือขบูของของอะไร ขบูตัวนี้
เอ็นโป
อ่าขบูตัวนี้คือ เอ็น เอส อาร์ N Pro เนาะ N Pro คือมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกหนึ่งคือปลดตรงก๊อกสองคือน้ำมันหมดแล้วก็เปิด N Pro คือปลดตรงเนาะปลดตรงคือเข็มเร่งลูกลอยน่ะเข็มลูกลอยแล้วกันเนาะไม่ใช่เข็มเร่งเนาะ เข็มลอยคือโตเนาะช่างชาติจะเปิดตลอดช่างชาติก็บอกว่าเปิดตลอดเลยถ้า N Pro คือเปิดตลอดไม่มีปัญหานะเห็นไหมถ้าเรารู้ระบบเรื่องรถเราก็สามารถซ่อมได้ตอนนี้ช่างชาติเปิดตลอดเปิดตรงเปิดตรงคือเจาะช่างชาติเจาะเขาไม่ได้เจาะให้ดูเมื่อกี้นะ เพราะว่า มันมีหลายอย่างช่างชาติก็ทำแบบฟอร์มผ่านแล้วแต่ว่ารออ่า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาช่างชาติเขาจำไม่ได้เนาะช่างชาติก็ผ่านกฎ YouTube แล้วเนาะ YouTube เขาก็คือบอกให้กรอกแบบฟอร์มเนาะ ก็เลยรอ รออะไรล่ะ รหัสพินรหัสอะไรรหัสพินนะยังไม่ส่งมาเลยช่างชาติก็ไม่สามารถทำคลิปได้ละเอียดกว่านี้นะ ถ้ารหัสพินส่งมาเร็วช่างชาติก็ทำคลิปได้ละเอียดช่างชาติก็ทำให้ละเอียดเลย เอฟ ซี บางคนก็อยู่แถวๆนี้อยากมาหาช่างชาติบอกไม่ต้องมาหาช่างชาติผมมาหาช่างชาติทำไมแค่แค่นี้ช่างชาติก็ปวดหัวแล้วนะ เดี๋ยวรอช่างชาติได้พินก่อนพินยืนยันว่าช่างชาติมีรายได้นะถ้าช่างชาติมีรายได้ช่างชาติทำคลิปให้ละเอียดกว่านี้นะช่างชาติขอยืนยันเลยถ้ามีรายได้ช่างชาติก็ทำคลิปให้ละเอียดกว่านี้ รู้อะไรอะไรแค่ไหนชาติรู้หมดเอาตอนนี้ เอ่อเจาะก๊อกใช่ไหมเจาะก๊อกนะน้องก็บอกเจาะก๊อก เจาะก๊อกให้น้ำมันลงตลอดไม่มีการดูด
ระเบิด ระเบิดไปเลย
อ่าเอาระเบิดฮ่าบอมปักตายระเบิดเปลี่ยวปักตายอ่ะเปิดดูเจาะก๊อกอ่ะน้ำมันไหลโจก ไม่อะไรลองหน่อยน้องเสียดายเอาเอาอันนั้นมาลองก่อนหน่อยเสียดายน้ำมันมา บอกมันจะเมื่อก่อนน้องชาติเปิดทิ้งอย่างนี้นะเหมือนน้องอะไรอ่ะอ่ะยกมานี่ เอฟ ซี ไม่เห็นเออเห็นไหมดูดเข้าไปเห็นไหมไหล อ่าใช่เลยเห็นไหมไหล เห็นไหม ไหลตลอดแล้วเปิดฝาดูนะน้องชาติจะเปิดฝาเนี่ยอ่ะถือไว้ให้ยกยกยกขึ้นให้น้องยกขึ้นอ่ะ เห็นไหมไหลไหมแล้วเปิดฝาเนอะ ค่าไม่เปลี่ยน ค่าไม่เปลี่ยนคือ ฝาถังไม่ตัง ไม่ตันเอาไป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 ตังแล้วได้เอาแต่ตังอย่างเดียว ฝาถังไม่ตัน ถามว่าน้ำมันไม่ลง บางคนว่าฝาถังตันว่าออกกับช่างชาติบอกแล้วถ้าฝาถังไม่ตันฝาถังตันก็ไม่ลงยกขึ้นหน่อยให้เห็นนะเออเอาให้หมดหมดถังแล้วเหรอ เฮ้ย
ยัง แต่ยกสูงมันก็ไม่ขึ้นเลย
หมด หมดถังแล้วนี่หมดถังเออเอาลงกันต่ำดิเออเดี๋ยวช่างชาติจะเปิดถังดูเนอะเดี๋ยวดูที่น้ำมันขึ้นมานะเฮ้ยน้ำมันเหลือเยอะแต่ว่าช่างชาติจะปิดไว้ก่อนเนอะ จะเช็คดู อายกขึ้นมาตรงนี้ ถ้าฝาถังตัน เอฟ ซี ดูเนอะถ้าฝาถังตันนะเช็คระบบที่ว่าขับไปแล้วทำไมวอดนะขับไปวอดอะไร เอาน้ำมันไม่ลงน้ำมันไม่ลงคืออะไรฝาถังตันอ้าวแต่ตอนนี้ฝาถังมันก๊อกตัน อ่าก๊อกตันทางชาติเจาะก๊อกให้เลยไงทางชาติจะเอาน้ำมันลงจากก๊อก ไม่ใช่ลงลงจากถังให้หมด มีสะอึกด้วยโอ้โหรถก็ยังสะดุดเลยคนก็สะอุดเลยทางชาติก็สะอึกกัน <coughs> อย่างเงี้ย <laughs> อืม ก็แปลเองแล้วกันนะแล้วแต่นะอ่ะดูกันตอนนี้ช่างชาติก็พยายามจะถ่ายลงถ้าคลิปยาวชาติตัดนะบอกไว้ก่อนเนอะเนี่ยเห็นไหม ถามว่าปิดถังน้ำมันลง <coughs> ทางชาติจะบอกว่าเจาะถังเอ้ยไม่ใช่เจาะถังเจาะถังก็รั่วยังใส่น้ำมันไม่ได้เจาะก๊อกนะ เจาะก๊อก น้ำมันลงไหม ถ้าทางชาติเจาะไม่เหลือ แต่ช่างชาติไม่เจาะ ไม่ออก เพราะระบบเขาทำแบบนั้น เออช่างชาติก็บอกว่าระบบเขากับระบบช่างชาติ ระบบชาติคือเจาะทางลัดเลย ใครๆก็ต้องไปทางลัดใกล้ดีอืมช่างชาติก็เดินทางลัดดีกว่า เอาดิสร้างระบบขึ้นมาอ่ะผลิตอะไรเขาจะเข้าใจ แต่ว่าพอมีปัญหาเขาก็ต้องซื้อเจ้าของบอกกูไม่ไหวพี่หลายตังค์
คอน confirm เลยพี่ว่ามันจะไม่ท่วม
อืมท่วมบลากระบุไง
confirm เลย
confirm ทำไมจะท่วมบลากระบุไง <laughs> ไป น้องบอก confirm ไหม คาบูตัวนี้ เอ็น เอส อาร์ พี่บอยนะ เอ็น เอส อาร์ โปรอาร์ม เข็มน้ำมันใหญ่ ลูกลอยใหญ่ ถังเล็ก ถ้า เอ็น เอส อาร์ ถังใหญ่ เห็นไหมแรงดันต่ำ เอ็น เอส อาร์ ถังใหญ่ แรงดันสูง ช่างชาติทำไมรู้ ก็รู้ แต่ระบบมันเป็นตามกลไกนะตอนนี้ช่างชาติก็จะดูน้ำมันว่าจะหมดจากถังไหม เพราะถ้าเจาะก๊อกแล้วนะตอนนี้ก๊อกคือไม่มีการปิดเปิดเพราะช่างชาติสั่งไม่ให้ปิดเปิด ให้ให้เปิดไม่ให้ปิด <laughs> เออนะ แต่ตอนนี้ช่างชาติกำลังทดสอบ
หมดยังอ่ะ
อ้าวก็อยากให้ออกให้หมดนี่แหละ <laughs> พูดภาษาบ้านเราอีกแล้วแกอยากออกกล้องไหมเนี่ย
ไม่เอา
เป็นไรกลัวกี้เข็น
อืมแล้วพี่เข็น
เรื่องแกข้าไม่ได้คุยคุยไหนแกไม่กี่ข้าไม่เคยพูด ลูกผู้ชายจะไม่พูดเรื่องความลับของลูกผู้ชาย ถ้าใครพูดความลับของลูกผู้ชายคือไม่ใช่ลูกผู้ชาย นะแค่ข้าพูดแค่นี้ฮะออกคลิปไปแล้วด้วยเวรกรรมแล้วแกไม่เห็นหน้าเป็นไรหรอก อ่ะไหลต่อไป ขวดจะพอไหมเนี่ยน้อง
สีจะไม่พอพี่
เห็นไหมบีบ เอาน้ำมาใส่ พี่อยากทดสอบว่ามันจะเปิดน้ำมันจนหมดถังไหม ถ้าเปิดน้ำมันจนหมดถังคือจบเกมจบเกมคือ ผ่าน หู้ระบบง่ายๆที่เขาเทสอะไร เอ่ยชื่อแล้วด้วยอะไรเออเออเลยไม่หลายชื่อ แกเห็นคาดเคิร์ดพังเห็นแล้วเนาะ ข้าไปเบิกเงินนะแกเข้าใจไหม
โอ้ ไปเบิกเถอะมันไม่พอก็ต้องไปเบิกตังค์อะ
ข้าที่ข้าที่ข้าบอกทอนให้แกข้าซื้อเหล้ากินแล้วเนาะ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่เหล้าเราพูดเลยออกเราอะน้ำปนะ <laughs> อะไร ไม่แกเข้าใจข้าทำงานไหมเนี่ย
เข้าใจ
ทำเสียงงี้อีกแล้วเออช่างชาติทำเสียง
ต้องมาเอาอะ
ข้าชาติทำโอ้ยเย็นแกมาเอาเลยถ้าไม่เอาข้าไปส่ง เห็นไหมเจ้าของเขามาดูรถอ่ะเป็นไงน้องหมดยัง
ยังนี่เนี่ย
ไม่เลยเดี๋ยวข้าไปส่งก็ได้หรือข้าจะมาแกจะมาเอาเอง
ไปส่งก็ได้
โทรหาก็ไม่รับเรา ปิดเครื่อง
โทรศัพท์หมดแบต
เชื่อไหมเนี่ย
ยังไม่ชาร์จเลย
ปิดเครื่อง แก
หมดแบต
เอาเลยข้าชาร์จแบตแกแล้ว นู่นชาร์จไว้นู่นน่ะเอ้ยเดี๋ยวข้าไปจ่ายให้ก็ได้ คันเนี้ยชาร์จแล้วเนอะ คุยกับ เอฟ ซี หน่อย ตอนนี้น้ำมันก็ยังไม่หมด
เจอมาเยอะแถวว่าน้ำมันเลยฮะ
ฮะ ไม่ ถ้าเรา test อย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะ ระหว่างกลาง การเจาะเราไม่สำเร็จน้ำมันจะหยุดไหล แต่ถ้าเราเจาะสำเร็จน้ำมันจะเปิดตลอดแล้วขี่ไปไหนได้ทั่วจังหวัดทั่วประเทศ ออกไปไหนก็ได้ กรุงเทพ มันต้องกรุงเทพเราไปไกลขนาดก็ได้แต่ถ้าเราไม่ไหลมันก็หยุด แต่ที่นี่ไหลตลอดเห็นไหมไหลตลอด ไปไหนก็ได้ ถามว่าทำไมต้องเจาะให้ดูทำไมต้องอาการเป็นอย่างนี้ทำไมเอ้า นี่แหละ <coughs> ทีนี้แล้วก็โอ้โหทะเยอทะยานเหินไปทุกที่ที่เราอยากไปเห็นไหม เราไม่ต้องกลัวว่าอาการอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงแล้วจะทำยังไงก็กลัวไปทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าถ้าคนไม่เป็นในด้านช่างเลยก็คือจะกลัวนะ แต่ถ้าคนแบบเฮ้ยรู้ว่าเออระบบนี้เป็นแค่นี้ใช่ไหมแก้ตรงนี้ใช่ไหมก็ดูช่องช่างชาตินะนี่ไงช่างชาติกำลังถ่ายทอดแต่ตอนนี้คลิปยาวแน่นอนเลยช่างชาติต้องตัดทิ้งแน่นอนเลยอ่ะฟังตัด
หมดแล้ว
ฮะ
หมดพอดี
อะไรวะบอกว่าพี่ตัดรถพอดีเลย กลับผมตัดรถพอดี